ลูกค้าผมมาจากห้วยขวางนะครับ วันนั้นจะมา train แล้วอยู่ดีก็เข้าโรงพยาบาลเฉยเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าเขาดีกว่า ไปโดนอะไรมา
อ๋อ ก็จะมา train เนาะมา train ไม่ได้เพราะอยู่ดีก็แบบ ประจำเดือน ถือว่าประจำเดือนไหมก็คงประจำเดือนคือออกมาเยอะแบบมากๆแบบเสียเลือดเยอะมากๆอะค่ะ
อยู่ดีเลือดก็ไหล
ใช่อยู่ดีเลือดก็ไหลออกมาแบบ พรึบ เต็มผ้าอนามัยเลย ไม่สามารถใช้ผ้าอนามัยได้ ต้องไปแบบไปนั่งอยู่บนชักโครกแล้วก็เสียเลือดเยอะมากจนจนรู้สึกว่าตัวเองใจสั่นแล้วก็จะหน้ามืดจะเป็นลม
หมอว่ายังไง เราเป็นอะไรอ่ะเตือนเตือนภัยสังคมหน่อย
อ๋อ เป็นภัยสังคม
สาวๆจะได้แบบระวังตัวได้เป็นอุทาหรณ์
อ่าก็ถ้าอายุมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะแล้วก็ <laughs> ยังไม่มี plan จะมีลูกนะคะก็พยายามไปตรวจภายในตรวจแบบส่องกล้องอะค่ะ
ตรวจภายในเฉยๆก็ไม่เห็น
ทุกๆใช่ต้องตรวจส่องกล้องนะพยายามไปส่องให้หมอส่องกล้องอะตรวจภายในแบบชุดใหญ่อะทุกๆสามปีใช่เพราะเราเป็นเนื้องอกเราเป็นเนื้องอกในกล้ามเนื้อมดลูก
แล้วเราเห็นได้ไง เนื้องอกในกล้ามเนื้อมดลูก
กล้ามเนื้อมดลูกนะตอนนี้ก็ขนาดสิบเซนแล้วเราเพิ่งมารู้ตอนตอนมันใหญ่แล้วก็คือสิบเซน
รู้ตอนกดแล้วมันก็แข็งใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเรามารู้ตัวตอนที่เรานอนราบแล้วท้องเราอ่ะมันป่องข้างล่างแล้วเราไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วเราก็เลยคำเจอก้อน มันคำได้เลยนะมันแข็งอ่ะเออแข็ง
ถ้ามันเล็กก็คือคำไม่เจอ
ใช่ถ้าเล็กก็คำไม่เจอค่ะ
ตรวจภายในก็ไม่เจอต้องส่องกล้อง
ใช่ต้องตรวจสองกล้องถึงจะเจอ
เพราะฉะนั้นเราเราควรจะตรวจส่องกล้องทุกๆกี่ปี
ว่าเป็นว่าเป็น แนะนำทุกๆสามปีนะสามปีแล้วก็ถ้าอายุมากกว่าสามสิบแนะนำให้ไปตรวจ เอ่อเอ่อมะเร็งปากมดลูกคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทุกๆทุกๆสองถึงสามปี
อ่า
ใช่เพื่อเพื่อที่ว่าถ้าเราตรวจเจอเร็วอ่ะเราจะจะมีวิธีที่มันรักษา ได้เร็วอย่างเคสของบีบีตรวจเจอตอนที่มันใหญ่แล้วเนาะสิบเซนบีไม่สามารถผ่าตัดสองกล้องได้หรือว่าให้ฮอร์โมนที่จะทำให้มันเล็กลงได้แล้วบีต้องผ่าออกเท่านั้น
ต้องผ่าเลยเพราะว่ามันใหญ่แล้ว
ผ่าเปิดหน้าท้องใช่ต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องแล้วที่เลือดออกเพราะว่า หมอให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะพยายามจะทำให้เนื้องอกมันเล็กลงก่อนวันผ่าตัด แล้วมันก็เลยมีเอฟเฟกต์ทำให้เลือดออกเยอะ ก็พอเลือดออกเยอะมากๆก็เลยไปหมอต้อง admit ที่โรงพยาบาลไปนอนให้เลือด ไปให้เลือดมาสองถุง
ยังไงก็วันนี้อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจลูกค้าหน่อยนะครับนี่นี่เจอกันครั้งสุดท้ายแล้วก่อนจะไปผ่าตัด
ใช่ก่อนผ่าตัดค่ะ
จะไปผ่าตัดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบสามมิถุนาค่ะ
สิบสามผ่าตัด ผ่าตัดเสร็จพักฟื้นอีกกี่วัน
ก็ที่จริงหมอแนะนำให้พักฟื้นอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนค่ะสี่อาทิตย์
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอน้องบีอีกหนึ่งเดือน
อือหือ
นะครับยังไงก็ให้กำลัง่ใจด้วยนะครับ
ใช
นี่มา train ด้วยกันครั้งสุดท้ายเอาแค่นี้เนาะสั้นๆ มีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่มีราคาไปตรวจภายในกันนะ
โอเค อย่าลืมตรวจภายในด้วยนะครับบ๊ายบาย
ตรวจภายในมันสำคัญสำหรับผู้หญิงวัยเรามา
บ๊ายบาย